สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับ ผมสุรนันท์เวชชาชีวะเป็นผู้ดำเนินรายการ รายการพาณิชย์สร้างสรรค์เป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์ โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะนำเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับการเศรษฐกิจการพาณิชย์ แล้วก็แนวปัญหาต่างๆนะครับ รวมทั้ง กรณีศึกษาของความสำเร็จในบางกรณี ซึ่งเราหวังว่าข้อมูลสาระเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของท่าน หรือธุรกิจของท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับนักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับ เป็นนักออกแบบนักดีไซน์ แล้วก็ยังเป็นนายกสมาคมผู้ผลิตผลิตภัณฑ์แนวดีไซน์ด้วยครับ คุณสมชายธนพลเกียรติสวัสดีครับ คุณสมชายครับ
สวัสดีครับพี่ปุ้มครับ
สมาคมนี้ชื่อแปลกนะ
ครับ
ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์แนวดีไซน์
ครับ
มันมีมันมีหลายคำที่ดูจะเป็น keyword
ครับ
ผลิตภัณฑ์ แนวดีไซน์ ผลิตภัณฑ์แนวดีไซน์คืออะไร
คือถ้าพูดง่ายๆนะฮะเราเรามาจากกลุ่มของผู้ประกอบการ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรายเล็กเป็น เอส เอ็ม อี นะ
เอสเอ็ม อี ครับ
ครับ ซึ่ง ยุคก่อตั้งเนี่ยเรามีแค่ สิบ บริษัทเท่านั้นเองนะโดยที่เน้นมุ่งเน้นในเรื่องของการที่
อืม
เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยประเทศไทย ถ้าพี่ปุ้มจำได้
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยเป็นเนื่องจากเราเป็นประเทศ production base เพราะฉะนั้นก็จะเป็นโรงงานและผลิต
อืม
โอ อี เอ็ม เป็นส่วนใหญ่
โอ อี เอ็ม คือจ้างเขาไปรับจ้างเขาผลิต
คือ รับจ้างรับจ้างผลิตตามแบบ
เขาเอาแบบมาวางให้
เรามีโรงงานเรามีกำลังการผลิต
อ่า
แต่ไม่มีการพัฒนารูปแบบสินค้าของตัวเอง
อย่างพวก textile พวกสิ่งทอพวกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ทุกเกือบทุกเกือบทุกแห่งเลยเกือบทุกอย่างเลยอ่า
แทบแทบแทบทุกวงการ นะต้องเรียนต้องเรียนว่าแทบทุกแต่ทีนี้ของเราเองเนี่ยเป็นสมาคมที่เน้นว่าขอว่าสมาชิกทุกคน โดยเฉพาะของธุรกิจเราคือสินค้าไลฟ์สไตล์คือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการอยู่อาศัย
อืม อืม ชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวัน
อืม
การการตกแต่งการอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นสินค้าจะหลากหลายมาก แต่มีข้อ ข้อแม้หลักในการที่จะเงื่อนไขหลักในการที่จะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกเราคือทุกคนต้องมีดีไซน์ของตัวเอง
อืม อืม มีแบบ
มีรูปแบบสินค้าของตัวเอง
ดีไซน์นี่แปลภาษาไทยได้ไหม
จริงๆดีไซน์ก็คือการออกแบบถ้าจะพูดกว้างๆนะครับ
การการออกแบบ หลังเราออกแบบบ้านเนี่ย
ครับทุกคือ
ก็ดีไซน์อย่างหนึ่ง
ผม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 เรียนอย่างนี้ครับ
เออ
คำว่าดีไซน์เนี่ยพูดกันเยอะ
อืม
นะฮะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราไปใช้อย่างไร
อืม
แต่ว่าในเชิงธุรกิจเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าปัจจุบันถ้าผู้มองทั่วไปในภาพรวม
อืม อืม
ปีสองปีนี้เราจะได้ยินเยอะมากคำว่า creative economy การ
เศรษฐกิจสร้างสรรค์
เศรษฐกิจสร้างสรรค์
อืม
นะซึ่งเป็นโครงการหลักอันหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์ที่ช่วยผลักดันตรงนี้เนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งนี่คือความสำคัญของการออกแบบ
อ๋อ
สินค้าต้องมีการออกแบบถึงจะแข่งขันได้ในตลาดโลกในปัจจุบัน
ออกแบบก็มาจากความสร้างสรรค์ในสมองเราสมองสมองคุณก็แล้วกันสมองผมอาจจะไม่สร้างสรรค์แล้วตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ทุกๆคนนะ ที่นี้อย่างนี้ครับผมผมผมเรียนกับเรียนเสริมนิดนึงก็คือว่า
<laughs> เออ เออ
พอถ้าแต่เดิมเนี่ยคำว่าดีไซน์มันดูไกลตัว
อืม อืม
นะฮะดูว่าเป็นเรื่องของ off fashion designer นักออกแบบเสื้อผ้าหรือสถาปัตย์หรือตกแต่งภายในเท่านั้นไม่ใช่
หรือสถาปัตย์ เออ อะไรก็ว่าไปอ่า
จริงๆแล้วปัจจุบัน ดีไซน์อยู่ในทุกส่วนของชีวิตประจำวัน
อืม
แม่ค้าขายของริมถนนยังต้อง
อืม
concern เรื่องดีไซน์ยังต้องคำนึงถึงดีไซน์ดีไซน์ของ
อืม
packaging ทำยังไงให้อาหารดูสะอาด
อืม อืม
พี่ปุ้มดูขนมครกปัจจุบันเนี่ยนะกับสมัยขนมครกสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ต้องมีหน้าสารพัดใส่กล่องใส่
ครับ อ่า
packaging ให้ดูสวยงามสะอาดนะครับไม่มีแล้วหมดยุคกล้วยกล้วยทอดใส่ถุงกระดาษหนังสือพิมพ์ทั้งนั้นครับนี่คือการออกแบบ
อืม อืม นี่ก็คือการออกแบบแบบหนึ่ง แต่ออกแบบก็คือออกแบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบศิลปะใช่ไหมคือออกแบบเพื่อการพาณิชย์
ใช่ครับ
เพื่อขายเพื่อให้ขายของนั้นได้
คือมันผสมผสานกันเพราะในที่สุดแล้วมันต้องผสมผสานกันอยู่ดี
อืม อืม
การออกแบบเพื่อการพาณิชย์ต้องประกอบด้วยข้อมูลว่าต้อง คืออย่างเงี้ยมันมีคำง่ายๆอีกอันหนึ่งคำว่าออกแบบคืออะไร
อืม
คือการคิดอะไรขึ้นมาใหม่ แล้วต้องดีกว่าเดิม
ออกแบบคิดอะไรขึ้นมาใหม่แล้วต้องดีกว่าเดิม
ใช่ครับ ผมยกผม
ไม่ไม่ใช่ก๊อปปี้แล้วดีกว่าเดิมนะ <laughs> อ่าอ่าฮะอ่าอ่าเอาแล้วเราต้องพูดเพราะว่ามันก็มีการพูดกันอยู่
ไม่ใช่ อันนั้นอันนั้นส่วนอันนั้นไปอันนั้นแล้วแต่หลักคิดแบบเดิมๆอาจจะมี ใช่ครับแต่ตรงนั้นเนี่ยก็จะไปได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองเพราะว่า
อ่า อืม
ในปัจจุบันตลาดโลกต้องยอมรับว่า
อืม
โลกอินเทอร์เน็ตก็ตามสื่อก็ตามเนี่ยทำให้โลกมันเล็กลง
อืม อืม
ทุกคนรู้จักซึ่งกันและกันหมด
อืม
ถ้า message ที่เราส่งออกไปว่าอ๋อเรารับจ้างผลิตทำตามแบบเท่านั้นหรือศักยภาพเรามีแค่คอยก๊อปปี้ว่า
อืม อืม
ฝรั่งทำอะไรเท่านั้น
อืม
แล้วเราทำตาม
อืม
เราก็จะเป็นได้แค่ look alike product เป็นของที่ทำได้แค่คล้ายๆและมันไม่ยั่งยืน
อืม แล้วมันไม่ยั่งยืน อืม
แต่ในขณะเดียวกันนี่คือผมจะกลับเป็นเสริมก็คือว่านี่เหตุผลที่ปัจจุบันนอกเหนือจากการดีไซน์
อืม
ส่วนหนึ่งที่เราพยายาม ให้ข้อมูลอย่างน้อยที่สุดในกลุ่มของสมาชิกของสมาคมซึ่งเรามีปัจจุบันอยู่
อืม อืม
เก้าสิบเจ็ด บริษัทนี่นะ
ครับ
ก็คือว่าต้องมี product identity คือ จุดยืนถ้าภาษาพูดง่ายๆคือจุดยืนชัดเจนจุดชี้ชัด
ของของผลิตภัณฑ์นั้น
ของของตัว product นั้นแปลว่าอะไรเช่นเราคนไทยเราผลิตของเมืองไทยเราออกแบบของเราเองได้
อืม อืม อืม
แต่มันต้องมีความเป็น Asian design
อืม
มีมีจิตวิญญาณถ้าจะพูดภาษาเพราะๆเขาบอกว่ามีจิตวิญญาณของความเป็นตะวันออก
อืม อืม
แต่
อืมอืมอืม
แต่ต้องถูกปรับปรุงให้เข้ากับรสนิยมของตลาดในปัจจุบัน
อืม
เพราะเราจะเอาไปขายสู่ตลาดโลกเราไม่ได้ทำมาใช้เอง
อืม คือเราไม่ได้คือเราต้องมีความเป็นตะวันออกความเป็นไทยแล้วแต่
ครับ แล้วแต่เราปัจจุบันเนี่ย นิยามมันถูกขยายกว้างไปกว่านั้นไม่เฉพาะไทย
อืม อืม
เราไม่พูดเฉพาะไทยเฉพาะจีนเฉพาะญี่ปุ่นเฉพาะเกาหลีเราพูดว่า
อืม
oriented
อืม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 
นะครับคือทั้งหมดเลยทั้ง เป็นเป็นเป็น modern
เหมาะเหมาะกับยุคศตวรรษแห่งเอเชียแปซิฟิกว่างั้นเถอะ
Asian ตอนนี้มันต้องเป็นงั้นเพราะว่า
อืม
ต้องยอมรับความจริงว่า
อืม
แนวโน้มซึ่งมันเกิดขึ้นแน่นอนก็คือว่า
ครับ
center ของโลก move มาที่เอเชียแน่นอน
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเราทุกๆคนทุกๆฝ่ายช่วยกัน
อืม
ให้ความสำคัญตรงนี้
อืม
ในที่สุดแล้วมันก็จะไปรับกันพอดี
แต่แต่การออกแบบตรงนี้ออกแบบเพื่อให้ขายได้
แน่นอนครับ
นะฮะไอ้ออกไอ้ไอ้การออกแบบตรงเนี้ย ที่ผมอยากให้ลงไปอีกนิดนึงคุณสมชายอธิบายนิดนึงก็คือมันต้อง original ใช่ไหมมันต้อง
แน่นอนครับแน่นอน ตรงนี้
ไอ้ตรงเนี้ยมันสร้างกันได้ป่ะ
คือ
มันมาจากไหนไอ้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย
ครับก็เป็นคำถามที่ดีมากครับพี่ปุ้มครับคืออย่างนี้ครับเพราะว่าอย่างที่ผมเอ่อเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับถ้ามองย้อนไปก็คือว่า
อืมอืม อืม อืม
ไอ้คำว่าออกแบบนี่คืออะไร เพราะถ้าเราเข้าใจมันก่อนว่าจริง
อืม
ๆ มันเป็นอะไรที่ง่าย ๆ ที่อะไรก็ตามที่ทำขึ้นมาแล้วให้ดีขึ้นกว่าเดิมถือเป็นงานออกแบบละ
อืม อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆอันหนึ่งครับพี่ผม
อืม
แต่ก่อนแปรงสีฟันเนี่ย
อืม
เราก็คือเป็นแปรงธรรมดาแข็งๆเนี่ยแล้วก็ถูฟันอยู่ในปาก
อืม
เดี๋ยวนี้มีทั้งสีสันทั้งเส้นขนแปรงทั้งหลากหลายนั่นก็เป็นเรื่องของการ
คนคนแปลงไม่เท่ากันอะไรก็เออเยอะแยะเลยเออ
อ่าอันนั้นก็เป็นเชิงในการออกแบบในการพัฒนาผลิตภัณฑ์
อ่าฮะ
แต่ในขณะเดียวกัน
อันนั้นก็ออกแบบใช่ไหมโอเค
แน่นอนต้องใช้กระบวนการออกแบบในการที่ปรับปรุงให้ดีขึ้น
อืมอืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นตอบโจทย์แล้วว่านี่คือการออกแบบที่จะทำให้เกิดการแข่งขัน
อืม
แต่ในขณะเดียวกันต้องใส่ดีไซน์เข้าไปที่
อืม
เพิ่มเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มนอกจากฟังก์ชันนอกจากประโยชน์ใช้สอยที่ดีขึ้น
อืม อืม
มีดีไซน์มีหน้าตามีรูปลักษณ์ที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างของไปใน
อืม
นักออกแบบระดับโลกฟิลิปสตั๊กบอกว่านั้นฉันทำแปรงสีฟันแบบมีขาตั้งในตัวเองตั้งได้ด้วยแทนที่แต่เดิมต้องไปเสียบไว้ในกระป๋อง
อืม อืม
นะฮะไม่มีกระป๋องก็วางไว้มันก็เปียกตลอดเวลาเลยเขาบอกว่าง่ายนิดเดียวเขาทำออกแบบขนแปรงก็ดีด้วยอะไรด้วย
อืม อืมอืมอืม อืม
แล้วตั้งได้
ตั้งได้
อย่างเงี้ยฮะมันคือตอบโจทย์นี่คือนี่
อ๋อมันตอบโจทย์ด้วย
นี่คือความหมายของว่าดีไซน์
ดีไซน์ที่ดี
จาก ดีไซน์ที่ดีคือทำให้ของซึ่งมีประโยชน์ใช้สอยอยู่ในระดับหนึ่ง มีประโยชน์ใช้สอยดีขึ้นและหน้าตาดีขึ้นด้วย
อ๋อ
ก็คือการเพิ่มมูลค่า
มันมันไม่ใช่แค่ อย่างที่บางคนเข้าใจกันก็คือทำกล่องให้สวย
ไม่ใช่ฮะอันนั้นเป็นแค่
ไม่ใช่แค่นั้น
อันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งก็คือแพคเกจิ้ง
คือก็เป็นดีไซน์ส่วนหนึ่งแต่มันไม่สมบูรณ์
เป็นครับ ครับ
ถ้าเปิดกล่องมาผลิตภัณฑ์ยัง
ครับ
ใช้การไม่ค่อยได้เหมือนเดิม
ครับ
ก็ไม่ใช่ดีไซน์
ครับ
ทีนี้มันเมื่อกี้เมื่อกี้คุณสมชายก็พูดคุณสมชายพูดถึง industrial design ผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
หมายความว่าเรากลับไปออกแบบไม่ใช่แค่ใช้ได้
อย่างที่อย่างที่ผมเรียนครับพี่ปุ้มครับ
อืมอืม
คำว่าการออกแบบปุ๊บเนี่ย
มันดูใหญ่มากไง
มันมันใหญ่ฮะแล้วอยู่ที่ว่าเราจะไปจับเข้ากับอะไร
อืม โอเค
เพราะจริงๆมันอยู่ทั้งกระบวนการ
อืมอืม
นะตั้งแต่การพัฒนาตัวตัวสินค้าต้นแบบ
อืมอืม
การปรับปรุงให้มันดีขึ้น
อืม
พอปรับปรุงดีขึ้นเสร็จเรียบร้อยมีกระบวนการเสร็จเรียบร้อยจะไปขายอย่างไรก็ต้องปรับปรุงในเรื่องของที่พี่ปุ้มพูดถึงเมื่อกี้คือ packaging
อืม อืม อืม
หีบห่อผลิตภัณฑ์
อืม
เพื่อทำยังไงให้ จุพื้นที่ได้มากขึ้น
อืม
ก็จะลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งลง
อืมอืม
ในขณะเดียวกัน แพคเกจิ้งต้องหน้าตาดีขึ้นด้วยก็จะสร้าง
อืม
แรงจูงใจในการซื้อ
อืม
ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดชัดเจนที่สุดแล้วเราพูดกันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาพี่ปุ้มผมเคยได้ยิน
อืม อืม อืม
ขนมญี่ปุ่น
อ่าอ่า
ใครๆก็ทราบไม่มีทางสู้รสชาติหรือความหลากหลายสู้ขนมไทยได้
ไม่มีทางแน่ อืม
แต่เขาเรียกราคาได้
อืม
เราเป็น tourist หรือทุกคนที่ไปญี่ปุ่นก็อยากซื้อ
ซื้อมา อืม
เพราะอะไรเพราะหีบห่อเพราะผลิตภัณฑ์เออเพราะ packaging
ที่พอสีสันของมัน
เท่านั้นเองแต่ว่าอะไรฮะ
ความเนียบในการแม้กระทั่งห่อสุดท้ายก็ยังเนียบอืม
นี่ไงฮะ สิ่งที่มันทำให้เกิดตัวนั้นได้คืออะไรนั่นคือ
อืม
originality
อืม
หรือความเป็น รากเหง้าของพื้นฐานศิลปะของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น
ซึ่ง
มันมีพื้นฐานอยู่
มันมีอยู่คือผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งถ้าถ้าพวกเราคนไทยซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นผู้ประกอบการมีฝีมือหมด
อืม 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 อืม
ทุกคนยอมรับว่าประเทศไทยเป็นประเทศประเทศที่แรงงานมีฝีมือดีมาก
ทักษะดี
ทักษะดี
ละเอียดใช่ไหม
มีความละเอียดมีความขยันขันแข็งจิตใจดีอะไรต่างๆการดูแล
อืม อืม อืมอืม
control ง่ายไม่ค่อยเบี้ยวงานไม่ค่อย
อืม อืม
อันนั้นแต่ ถ้าทุกคนทำได้แค่เหมือนกับของฝรั่ง
อืม
ก็อย่างที่ผมกล่าวเป็นมันก็เป็นได้แค่คล้ายๆฝรั่ง
อืม
มันก็คือคนเอเชียย้อมผมทอง
อืม
ต่อให้เราผลิตของเราเองทำแบบของเราเองเราบอกว่าเราเลิกเอาแบบฝรั่งมาทำแล้วแต่ถ้าเราทำให้ ตามแบบของเขาวิธีคิดของเขามันก็จะเป็นแค่คล้ายๆ
อืม อืม
แต่เอาใหม่เราในสมาคมเราของเราอย่างน้อยเราบอกว่า คิดขึ้นใหม่ทั้งกระบวนการ
อืม
มันจะใช้เวลาหน่อยมันจะยากหน่อยไม่เป็นไรหาประสบการณ์ดูงานศึกษาเอาแล้วทำของขึ้นมาให้ดีขึ้นอย่างที่เรียนไปแล้วนะฮะ จริงให้ดีแต่อย่าลืมความเป็น Oriental คือกลิ่นอายความเป็น Oriental
อืม
คือบอกไม่ได้หรอกว่ามาจากไทยมาจากจีนมาแต่มาจากแถวๆนี้แน่นอน
แต่มันต้องพัฒนาต้องค่อยๆเรียนรู้ใช่ไหม
แต่มันต้องพัฒนาอย่างมีกระบวนการครับ
ถ้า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 มาทั้งหมดเนี่ย มันทำทีละส่วนได้ไหม
แน่นอนครับทุกอย่างต้องทำทีละส่วนครับพี่ปุ้มครับ
อืม
ก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดเมืองไทยอย่างที่กราบเรียนไปแล้วเราไม่มีปัญหาเรื่องกระบวนการผลิตอย่างน้อยที่สุดพื้นฐาน
อืม อืม
ในขั้นพื้นฐานเราไม่มีละคนไทยมี skill มีความพร้อมในการปรับตัวมีแบบอะไรมาฉันทำได้หมดทำได้ดีด้วยเนี้ยบด้วย
อืม อืมอืม อืม อืม
กระบวนการที่เราขั้นต่อไปคือว่าทำอย่างไรให้มี own design
ของตัวเอง
ของตัวเอง ดีไซน์ของบริษัทของตัวเองของคนไทยกันเองเนี่ยนะเราทราบอยู่ว่าคนไทยเนี่ยศักยภาพทำรถได้ตั้งนานแล้ว
อ่า อืม
คอมพิวเตอร์เราทำเองได้ตั้งนานแล้วมือถือทำเองได้ตั้งนานแล้วแต่เราไม่เคยเห็นแบรนด์ของไทยจริงๆครับ
อืม ไม่มีของตัวเอง อันนั้นเป็นอีกขั้นหนึ่ง สมมติสมมติของคุณสมชายคุณสมชายบริษัทโยธกา
ครับ
ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาชิ้นหนึ่ง
ครับ
มันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยดูได้แต่อีกนั่นอีกขั้นใช่ไหมที่ถ้าต้องมีแบรนด์ของตัวเองขึ้นไป
ครับ คือคือ
คือแบรนด์โยธกาวันนี้ก็เป็นที่ยอมรับแต่อันนั้นก็อีกขั้นหนึ่ง
ก็ก็จริงๆต้องกลับเรียนว่าเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งแต่ก็ยังอีกไกลถ้าพูดถึงในระดับที่จะเป็น
เออ
เอ่อ international branding จริงๆนะครับซึ่งพวกนี้ใช้ทั้งกระบวนการและเงินทุน
เออ อ่าฮะ ต้องต้องท่านผู้ก่อนเดี๋ยวผมจะกลับมาคุยเรื่องโยธกาเพราะไม่ได้มาช่วยเชียร์อะไรแต่ว่าอยากจะให้เป็นเคสตัวอย่างด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยที่อยากจะถามก็คือว่าแล้วเรารู้ได้ไงว่าไอ้ที่ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าดีไซน์อะไรเนี่ย
ยาวนาน ครับขอบคุณครับ ครับ
คนเขาจะรับ
ครับก็เป็นคำถามอีกคำถามที่ดีเพราะว่า
อืม อืม
เมื่อสิบปีก่อนเนี่ยตอนที่เราเข้าไป
อืม อืม
มีการพูดคุยกับทางกรมส่งเสริมการส่งออกตอนนั้นที่พยายามผลักดันมากเลยบอกว่าต้องชูส่งออกเนี่ยนะฮะ
อืม อืม อืมอืม
ปัญหาแต่เดิมของคนไทยก็คือว่า เราพยายามจะขายของที่เราผลิตได้ให้ลูกค้า
อืม คือฉันฉันผลิตของฉันเนี่ย
แต่ ฉันทำอย่างนี้ได้นะ
ไอ้สมมติฉันผลิตใจกันเนี่ยฉันก็จะขายให้ได้
ฉันสวยที่สุดเนี้ยบที่สุดแล้วเนี่ยในสิ่งที่ฉันทำได้
อืม อืม
ซื้อไหม
อืม
ปัญหาคือถ้ามันไม่ถูกรสนิยมเขา
อืม
ไม่ถูกกับประโยชน์ใช้สอยเขาเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อ
อืม อืม
ต่อให้คุณถูกแค่ไหนสวยแค่ไหนเนียบแค่ไหนเขาก็ไม่ซื้อหรือซื้อก็มีวงจำกัด
อืม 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 อืม
นั่นคืออะไรนั่นคือสินค้าที่เป็นคราฟต์จริงๆของบ้านเราอยู่แต่เดิม
หัตถกรรมธรรมดามือทำด้วยมือเนี่ยอืม
เป็นหัตถกรรมพื้นฐาน ใช่ครับ แต่ปัจจุบันถ้าเราเข้าใจเนี่ยแล้วเราใช้กระบวนการพัฒนาการออกแบบหรือดีไซน์เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ย
อืมอืมอืม
เราบอกว่ายกตัวอย่างความเป็นไทยไม่ได้แปลว่าต้องเอาลายไทยใส่เข้าไปในสินค้าทุกชิ้น
อืม ไม่จำเป็นต้องตุ๊กตาลำไทยอืม
ใช่ไม่จำเป็นต้องใส่ลายกระหนกไม่จำเป็นต้องปิดทอง
อืม อืม
ไทยคืออะไรไทยเรามีตั้งหลายอย่างไทยเรามีเรื่องกลิ่น
อืม
สีสีของผ้าไหม
อืม
นะครับผิวสัมผัสของผ้าไหมของอะไรต่างๆหรือผมยกตัวอย่างวัสดุพื้นบ้านของเรา
อืม อืม อืม
ในส่วนของบริษัทผมเองเฟอร์นิเจอร์ของเราเราก็มุ่งเน้นตรงนี้คือใช้การผสมผสานสองส่วนเท่านั้นเองครับผมคือ
อืม อืม
งาน skill ของช่างก็คือความชำนาญของช่าง
อืม อืม
หัตถกรรมคืองานจักสาน
อืม อืม
กับการผสมผสานกับรูปแบบการออกแบบที่ต้องตามโจทย์ก็คือตามกลุ่มประเทศเป้าหมายของเราแปลว่าอะไร
อืม
คนไทยเราแต่เดิมต้องยอมรับโดยโดย culture ของเราแต่เดิมเรานั่งกับพื้นน่ะ
อืม อืม
เพราะงั้นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เรื่องอะไรเราอาจจะไม่ได้ลึกมากเท่าของประเทศที่เป็นคู่ค้าเราที่เป็นสมมติเราขายยุโรปเป็นหลัก
อืม อืม อืม
เราก็ต้องรู้ว่าเขาต้องการเฟอร์นิเจอร์ไซส์ไหนประเภทไหน แล้วเราเอาสองส่วนนี้มาชนกัน
อืม ผสมกัน
แปลว่าอะไรมันก็จะได้เฟอร์นิเจอร์กลุ่มที่ยังมีกลิ่นอายความเป็นตัวตนของพวกเราอยู่
อืม
นี่ต่างหากคือจุดขายในตลาดโลก
แต่เราเราต้องเข้าใจวัฒนธรรมเขาด้วยเราต้องเข้าใจข้อมูลเขาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เราก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เหมือนกับที่เมื่อกี้คุณสมชายบอกเป็น โอ อี เอ็ม คือรับเข้ามาทั้งหมดแล้วมาทำให้เขา
คือมันรับได้เพื่อการเรียนรู้
ไอ้ตรงเนี้ยความสมดุลมันอยู่ตรงไหน
คือคืออาจจะพูดลำบากเพราะว่าจริงๆตอนนี้เป็นค่อนข้างเป็นภาพ
อืม ภาพรวมอืมอืม
ภาพกว้างภาพภาพใหญ่ macro มากๆก็คือว่าจริงๆผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันไม่ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะฮะจริงๆมันก็ดีคือถ้ายังใครยังทำได้ที่ดีที่สุดทำทั้งสองส่วนไปพร้อมกัน
อืม คือถ้า พูดง่ายๆถ้าก็มาจ้างเราผลิตเราก็ต้องผลิตอะ
ครับทำสองส่วนไปพร้อมกันดีที่สุด
ใช่ไหม เออ
นะครับอย่างทุกวันนี้ผมกลับเรียนว่าอย่างบริษัทผมเองเราก็ทำทั้งสองส่วน
เออ อืม อืม
หมายความว่าลูกค้ามีแบบมาให้เราผลิตให้เพราะเชื่อในศักยภาพเห็นว่าเออเรามีโรงงานมีตัวเป็นตัวจริงให้ทำได้แต่
อืม อืม อ่า ผลิตอืม
แต่เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดนิดนึง เราก็พูดตรงๆบอกว่า ถ้าให้เราทำ โอ อี เอ็ม เราไม่ทำ
อืม
ขอเป็น co-branding ได้ไหม เราเปลี่ยนวิธีการคิดนิดนึงได้ไหม
อ๋อ เอออ่าฮะ
นะ คือหมายความว่าถ้าเป็น โอ อี เอ็ม แปลว่ารับทำตามแบบของเขาทั้งหมด
อืม
ต้องตาม material อะไรต้องตามสเปคเขาทั้งหมดแต่วันหนึ่งถ้าคนไหนถูกกว่าประเทศจีนถูกกว่าประเทศนั้น
อืม เขาก็ไป
เขาไปทันที
อืม
เราตายทันที
อืม
เกิดขึ้นแล้ว
อืม
ในหลายๆธุรกิจในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเมนต์ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไม้ยาง
อืม เฟอร์นิเจอร์ก็เป็น
นี่ฮะเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพารา
อืมอืมอืม
พังกันเป็นร้อยๆบริษัทนะแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้บอกว่าเป็น
อืมอืมอืม อืม
co-branding
อืม
คือคอลเลกชันนี้ของบริษัทนี้ผลิตโดยเรา
อืม
มันก็เกิดอะไรสิ่งที่เราเรียกว่า consistency คือความยั่งยืน
อืม
แล้วมันมันเป็นเครดิต